ก็วันนี้ช่วงเช้าเวลาประมาณ 06:00 น.เศษนะครับก็รับแจ้งว่ามีรถยนต์เฉี่ยวชนเสาไฟฟ้านะครับในซอยลาดพร้าว 48 นะครับทางเจ้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารนะครับพร้อมกับบกน.2เลยมาที่เกิดเหตุนะครับก็พบตามที่ปรากฏนะครับก็คือเป็นรถยนต์ Honda City นะครับเฉี่ยวชนเสาไฟฟ้าเบื้องต้นที่สำรวจแล้วเนี่ยเสาไฟฟ้าเสียหายประมาณ 12 ต้นนะครับแล้วก็ได้ควบคุมตัวผู้ขับขี่ไว้แล้วนะครับแล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับก็คือในรถเนี่ยพบอาวุธปืนนะครับ เดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามีทะเบียนหรือเปล่านะครับแล้วก็ตรวจค้นที่ตัวเนี่ยก็พบสารยาเสพติดนะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะนำเข้าที่สน.นะครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเบื้องต้นในเรื่องของความเสียหายนี่มีบ้านเรือนหรือประชาชนได้รับความเสียหายบ้านกี่หลังได้ครับท่าน
ตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบเนี่ยบ้านเรือนประชาชนไม่ได้รับความเสียหายนะครับมีเพียงแต่ว่าเสาไฟฟ้าแล้วก็สายไฟเสียหายตอนนี้ก็คือมีการตัด ไฟฟ้าอยู่นะครับ
ค่ะในส่วนของตัวผู้ต้องหาที่เขาให้การยังไงบ้างคะในเบื้องต้น
ตอนนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ซักนะครับเพราะเดี๋ยวจะนำไปสอบถามรายละเอียดที่สน.สุทธิสาร
จะชื่อนามสกุลอะไร
พอได้หมดแล้วเรียบร้อยครับ
ได้หมดแล้ว
เขาเดินทางมาจากไหนแล้วจะไปไหนอะครับท่าน
ทะเบียนรถเนี่ยเป็นทะเบียนรถต่างจังหวัดนะครับส่วนเดินทางไหนเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน
แล้วเบื้องต้นในเรื่องของความผิดเนี่ยตัวคนขับจะมีความผิดเรื่องอะไรบ้างครับ
เอาเบื้องต้นก่อนนะครับความผิดก็คือข้อหาตามพรบจราจรทางบกนะครับขับขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินของทางราชการเสียหายนะครับแล้วก็เรื่องตามพรบอาวุธปืนนะครับแล้วก็เรื่องตามพรบยาเสพติดนะครับส่วนข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอตรวจสอบรายละเอียดก่อนนะครับทางท่านผู้กำกับสน.สุทธิสารเนี่ยนะครับให้ทั้งสายตรวจทั้งจราจรเดี๋ยวอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนนะครับในซอยลาดพร้าว
เบื้องต้น ครับ
48 และบริเวณใกล้เคียงนะครับเพื่อไม่ให้กระทบการจราจรนะครับพรุ่งนี้ให้ทำงานได้ตามปกติ